อ่าซอยจุอีกแล้วติ
จานร้อย
ซอยจุอีกแล้ว
มองจากสะโพกลงมาเห็นไหมขามันย่อน้ขาย่อน
โอ เนื้อขาเนาะ
ก็เอิ้นเนี่ยขาย่อนนี่
โอ้เนื้อขาเนื้อ
เนี่ยขาไล่
เออเนี่ยขาย่อน
ขา
เนี่ยขาไล่เนี่ยขาไล่
เอียน่ะขี้เพี้ยสิอู้บ่นั่น
โอ้ครับ
นี่ว่าอะไร
เอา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 โอ้กินข้าวและละคอยก็ดีจวดรถจวดรถ
ไม่ กินเขา
โอ้บ่เห็นเบิดมือไปไสมื้อนี่
กินก่อนโอ้สวัสดีครับ
ว่าลูกพี่น้ำหาลูกน้องมันมือ
มาจะไปหาเสียงครับ
โอ
ไปหาเสียงอ้ยู่ช่วงนะสมัยหน้าจะหาเสียง
อืมไม่หยังคือหึงหน่อยบาทนึง
มาลัดออก
ปลาร้าดออก
ครับ
สายจวดครับสายจวดสายจวด
โอ้ ใส่จวดเลย โทษนะมากินซอยจุนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับ
กำนัน
โอ้ยข่อยกินข้าวแล้วเอาพากันกินรถ
โอ้ยเนาะ
กำนันแพ้กันนั่น
เอาเอา เอาไม่ยังอีกบาทนี่โอ้ย
ย้อนอันนี้แหละเขาว่าได้ไปตะเวนย้อนนี่แหละมาถ่าเขาตะเวนพูด้
ไม่ยัง โอ ยไม่ยังอีกบาท
มามามาถ่ายตะเทียง
ถ่าตะเพียง
มาถ่าย ถ่ายเฮ็ดหยัง
ถ้าไปงาน
ถ่าไปถ่าถ่าไปงาน
โอ้ยถ่ายไปงานจังได๋ไปบาทนี่
เขารับมืออื่นหุ่นไหมหลงมือไหม้
โอ
ว่าเขารับมือแรงมาเนาะ
เออ แล้วมานั่งถ่ายได้กินจูเลย
แล้วนั่งถ่าเลยบ่ได้ไปซ้ำ
ผู้ใดเอาจูมาให้นี่
โอ้
เอาไปนั่งการจากพ่อใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้จากหลวงพี่เจ้า
เรา เราร้อยเราร้อยถึงลอตเตอรี่ใช่หรอกแล้วเลย้
โอ ผู้ใหญ่บ้านได้ซอยจูมา
ครับ
ตอนทีมงาน
แต่ว่าถามเราบ่บอกว่าถือเด้
เออเออ นี่ก็นั่งถ่า นั่งถ่าไปงาน โอ้
เดี๋ยวจะร้อยบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
ครับผมลุงตู่สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
้ผู้ใดฟักอีหยังโปกๆอยู่บุญ
อันพญายแขกครับ
พ่อใหญ่แขกเตียน
ผู้ใหญ่แขกเรา
ครับผม
เราฟักเราฟัก
โอ้
อามาใส่เนื้อนะครับอภินันทนาการจากผู้ใด
เราเหียไปฟักครับ
เอาเอาเอา
นะครับผม
จากพ่อผู้ใหญ่ครับ
พยาบาลครับ
พอพญายบ้าน
จาก ผู้ใหญ่บ้านมานะชัย
โอ้ แต่มัน
กำลังออกเดินทาง
โอ้ยเนื้อขาอะไรไหม
เพิ่นมานบ่เพิ่นมานบ่
จากบรูกันครับ
เอาอันออกเดินทางจังโมงมันสรุปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้จูเนาะตัวนี้เนาะ
ได้ยินว่าตีห้าครับ
ฮะ ตีห้าบ่
สิจู
ครับได้ยินว่าตีห้าครับ
โอ้
แต่บ่รู้ว่าสิยามใดครับ
เติมน้ำมันแล้วก็หกโมงเช้า
เออ ไปพอดีตั้งไว้เนาะ
ห้วย
พอดีตั้งสวยๆแดดพอดี
เออคืออยู่ไม่ต้องไปนอน
คือสิออกแต่เช้าคือสิออกเช้าแท้คือบ่ออกจักตี
โอ้ซีซี่คือน้ำลายเอื้อกอย่างนี้
ตีสองนี่พอดี
บอกกันไหนมันนอนบ่เมียทุกคน
แสดงว่าพยาบาลห้มานวะเนี่ยจานร้อยหมานมาถึงเลขว่าจานร้อย
โอ บ่ครับบ่จะถามเรื่องเลขครับผมเลย
ไปยังวัดเดี๋ยวว่ายังวัด
บอโอเค
อย่าถามเรื่องเลขนะผมเลยครับมิดซีรีเลย
เจ้าทวนให้ลูกพี่
อืม
วันน้องพยาบาลถือปืนยางรถทงเลยก็บ่แม่นเลย
แต่ว่าทุกอย่างจะเป็นคนดิบ
อ้าโธ่สินใหม่ๆ
แม่นบ่
ขาไล่ไหม
เลย
นั่นแม่
งามๆเลยเอาเอาเอาจวดจวดใส่ละพอยังอ้วนมา
บัวนะ เอาเอา
มาจวดน้ำเขา
กินเขาแล้วก็กินได้อีกแล้ววะ
เขาอิ่มหน่อย
เอาเลยเอาเลย
เขาจ้องไว้จาก
มาขึ้นก็กินแล้วไหม
ไม่
จ้องไว้จากขวามันเศร้ายุ่นใส่ถุงอยู่
อืม กินหนึ่งปลาว่างั้นเอาหนึ่งปลาพอยังอ้วนน้ำอยู่ว่างั้น พุ่นผู้เขาสิกิน
โอ้โอ้โอ้อยู่แล้วอยู่
เออ
ของเทียได้นี่
ปล่อย ของแท้
เราคนเล่งไว้เราตัว
อืม ของแท้แน่นอนเล่งแล้ว นั่งจอบอยู่ก็ยังนกกระย่างจอบกินปลานี่ หัวหน้าติงปากจอบๆเรียกปากรอบๆอีก โอ
เอาข้นาดใส่เสื้อเย็นเนี้ยยังกินเนาะ
โอ้ย
ท้องดีดีว่ะท้อง
โอ้ย
ใส่เสื้อเย็นไหม
จักเลยจักเทื่อเข้าห้องน้ำบ่บ่มีบ่มีผู้ใดเห็นนำอยู่บ่จัก
เนี่ย
ว่าแต่ท้องดีไร
ท้องแกดีอยู่จะบ่จมบ่เจ็บท้องเลย
อืม เนาะ จะว่าไปลอยเข้าห้องน้ำบ่ได้บอกไปอยู่บ่จัก
โอ้ท้องบ่ดี
ว่าแต่ท้องดีท้องดีอยู่บ่ติ
เออท้องบิดนี่ยุ่งอย่างเงี้ย
ซ้ำมันซุ่มมัน นอนอยู่น้ำขางทางถังขยะได้ไหมพ่อพ่อยังก็เก็บกินรถได้ไหมก็คือว่าโอ้ท้องมันคือดีแท้จากแล้วยังมันเจ็บท้องมันมีผู้ใดหูนะมันอยู่บ่ซะดิ
บ่บอกเขาเนี่ยวะเจ๊
เออ เอาจุจุ
ครับ
อภินันทนาการจากพ่อผู้ใหญ่
ก็ผู้ใหญ่
อืม
สองกิโล
พอเมื่อไล่สดอันบอกพี่บอกน้องอยู่ว่าเพียงสิได้ลงช่องเด้อเพียงบักนาลาอืม
โอ้มื้อเก้ามื้อเช้าเก้านาฬิกา
เก้านาทีพร้อม
เก้านาทีพร้อมโอ้
อืมอืม
ไอ้พ่อประกาศให้อยู่
เหลือเก้า
เดี๋ยวสิไป
เอาเนี่ยเอา
ไล่สด บอกพี่บอกน้องอยู่จักหน่อยเอาถ่ายคลิปนี่ก่อน
อ่าลาบใส่จะค้นเอา
นะครับ
ไปจะค้นลาบเออเอา
นี่บอกว่าจะแขกเจ้าฟักเอาติ
สวัสดีครับแม่กันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ
สวัสดีครับพี่น้องเหมือนกัน
้ เออเอาเอาเอาปลาสีเท่าข่อย
วงรถเจ้า
เออเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาพ่อ
เฮ็ดเอา
ลูกหลานเขามีแขวให้เขากินจังสิละเจ้าบ่มีแขวเจ้าฟักเอาเนาะพ่อเนาะ
เจ้าเฮ็ด
ก็นี่แหละป้าครับ
เออบำบำเลยก้อยบักนาวบ่พ่อ
ใส่เลือด ใส่เลือดว่าใส่เบียร์เขาใส่ให้เนี่ย
หรือก้อยขมเสียวขมหรือเอาบักนาวเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เว่ายังไงเนาะก็อยากเลย
เอาแล้วแต่เจ้าซะนะเออ
คือว่าก้อยบักเล่า
สิเอาบักนาวหรือสิเอาขมมันมีอยู่สองเมนู
ก้อยบักหน้ากับสมมันตัว
เออเอาซะนะแล้วแต่เจ้า
เออก้อยงัวก้อยงัว
เอออันคือคือหัวอยู่นะอยากอยากเรียนมุกอะนะคือหัวอยู่เพิ่นอยากเรียนมุกนะแม่
โป๊ด
เออ
ตอนแรกยังไงว่าก้อยบักเล่า
นั่นจังซั่นล่ะเห็นบ่เพิ่นก็ไปได้บัดนี้เพิ่นก็อยากเรียนมุกอะนะอืม
โอ้ยพี่น้องเขากันมวนสะดอกเขาจัดไว้ก็ก้อยบักเล่าก็ได้ว่าละ
นั่นนั่นจังซั่นแล้ว แน่ก้อยบักนาวคือใส่บี
แต่ว่าบ่บีบบ่บีบไป
นั่น
เออเออใส่ถุง
เอาเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาพ่อเอ้ย
แต่นี่เลย
มักแนวใดแซ่บแนวใดก็เฮ็ดเอาตัวผู้เฒ่าเนาะ
ฝากแล้วมันยำบ่ได้
ข้าวคั่วใส่ใหม่ๆงามๆข้าวคั่วคั่วใหม่ๆนั่นๆๆๆโอ
เรียกเจ้ายังได้ข่อยว่านั่น
บีบีโอ้
้ยเผลอบ่ได้ตัวนั้น
ยเพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
เผลอบ่ได้ไหม
โอ้ ยบอกแล้วกล้องเนี่ยเพื่อน
โอ้ ยข้าสูกับปลาแขกอยู่ทั้งหมดรวยทั้งปากเลยแจ่วบ่มีก็กินรสบ่ได้เลย
เออ
บ่ใช่อีกหน่อยหนึงขอมาขม
คิวสิ ไม่กินแจ่วเหรอ
บ่ต้องหลาย
ไม่เกี่ยวไม่ต้อง
โอ้ยเผลอแป๊บเดียวเอาเอาเอาดูอีกจักตอนดูสั่นเอาอีกจักตอนดู
ครับ เอาอีกเจ้าตอนโทษพี่น้องด้วย
ไม่รู้
เออเอาเอาเอา
พ่อพ่อ
แจ่วบ่ต้องว่าสั่นคิวสิกินสิ้นดิบเลย
เอ้ย้
โอ ยคนเหลือสิงโตแนวนี่
เลือดเลือดแท้ป่าวะ
เอายางก็ไปใส่อะ
โอ้ย แนวนี่ก็มีมันสิมีนัวมีแซ่บหรือบ่กินกับแจ่วเมีย
เป็นไงเนาะ
แซ่บคือเก่า
จาง
มาม่วมๆบ่หล่นไหม
เจ โอ
เจ้าเจ้าสู้บ่เจ้าสู้บ่
้ โอ้ยบ่บ่สูง
นั่นแล้วคันเจ้าบ่สู้เจ้าไปก้อยบักนาว
ดีบ่ดีที่เอาเทิงเขาลงไปพร้อมด้วยกัน้
โอ ยต่อยเขาออกจักหน่อยนึงก็ใครเนาะนั่นเด้พี่อามาล่ะเอา
อืม ให้มันเย็นแต่กันเปิดพัดลมใส่เนี่ย
ให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน
แผนกเฮ็ดเจียว
ให้มันเย็นเนาะ
ทำเย็นจักหน่อยนึงเอาความถิ่มบ่ได้กินซ้ำเอ้ามาตั้งต่ำแต่พ่อ
ไปท่อพัดลม มือก็ไว้หันหน่อย
โอ้ยเนาะแต่ละคน
เอาตีนลงไปเหยียบไปยังไง
อืม
ใบหูเออ
พัดลมเล็กๆเล็ก
เป็นหยังจักว่าให้มันเย็นหูบ่พี่น้อง
ครับ
ท่อพัดลม
ยามเฮาเทลงแก้วข้าว
ข้าวเดียวกับเย็น
เออ
คั่วมันจังสิบ่ผุ
แมนครับจังอยู่บ่ผัว
นะครับอันนี้คือสูตรสูตรผู้เฒ่าเพิ่นขันมาฮ้อนๆเทลงไปปุ๊บข้าวคั่วนี่กลายเป็น
แสดงว่างัวตัวนี้กินหญ้าอ่อนนี่
แม่นบ่พ่อคือวางซั่น
มันเขียวเลย
โอ้มันเขียว
แม่น
อืมๆๆ
คัน
คันกินยาแก้ได้มันสิเหลืองติ
มันสีเหลือง
โอ้มันต้องเบิ่งเพียงซั่นบ่พ่อ
ครับ
เออเอาเอา
เอาอีนี่อาจารย์
ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า
แม่น
เนาะ
อันนี้กินหญ้าอ่อนนี่
อืมหญ้าอ่อนแสดงว่าวัวแก่กินหญ้าอ่อนเออ
มานี่งัวบางตัวนี่
อ่า
ไส้เต็มเพียกรากเลยบัด้
โอ มันกินมันกินหยังพอแล้วนั่น
หัดก็หัด มันเริ่มหงาเด้อ
เล็บหญ้าหนึ่งเล็บหญ้าสองกินน้ำเกี่ยวปะดูดน้ำเข้าไปสิ
แต่ทุกแนวเลยอ่ะ
เพียแก่มีไส้มีเสียแก่
ขี้ดินทรายเนาะแง่ๆนะเนาะ
นี่เขาก็หนีตั้งเดียว
เขาต้องกรองเอาเป็นวะ
ครับต้องกอง
กระสามสิบตีนไม่ในกล่อง
เออ บ่เขามาต้มนี่ไหมเขามาต้มเขาต้องกรองเออ
โอ้ยน้ำตัวเขากล่องเอาเขากล่องเอา
เพียแก้เขา
เออ
เอาหน่อยนึง
บีบน้ำปั้น
เอา
เลือดมัน
ครับ
เอาเลือดเอาไหมพอเลือด
สดบ่
เรียกแม่เอาใจเออ
บีบน้ำฉี่
โอ้ยเมื่อคืนในเลือดเขาถุงบักใหญ่หนึง
แม่นด้วย
เอาใส่ถุงโอ้ใส่ถ้วย
บีบ
เออเอา
บีบน้ำอุจจาระครับ
ใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วยก็
เมื่อคืนในเลือดผมมามาถุงบักใหญ่เลยเมื่อคืนนี่มันก็ถิ่มแล้วคือใดบนงามงาม
สมัยก่อนมันย่อมแหเลยกัน
โอ้
ย่อมแห
เอาเลือดนี่บ่ไปยอมเหีย
แม่นมันเนี่ย
กับเปลือกไม้บ่แม่นบ่
บ่แห้งเลือดก็ได้
ว่า
เลือดมักใส่หมก
ผู้เฒ่าแขนไว้ห่มขามนี่โอ้ยเหม็น
เหม็นมากัน
เหม็นจะเร่งดีย่อมแห
โอ้มันจังติด
เนาะป้าอ้วนเนาะ
มันจังติดดี
มันมัน
อืม มันเขาจะว่าเขาจะว่ามันของปลาดีเขาจะว่าย่ำเหีย
แข็ง แข็งจีดี
เออ เอา
บ้าว่าเดี๋ยวอ่อน
เปียกไม่เรียกจะร้อยบาทก็ย่อมได้
เพียอะไรวะ
แม่นครับเปลือกเห็นพวกนี้ก็จะเอาเปลือกไม้มาย้อมตะกี้เนาะ
มันอืดเลือดเนาะ
เออแม่นอยู่ดอกสมัยตะกี้อึดเลือดอันนี้เนื้อ
มาได้ครับแสดงแยกตับ
โอ้ยสะแตกแดกแต่มันของของเขาบ่แม่นของเฮาอันนั้น
ตับมันบ่มีครับตับบ่มี
อันนั้นของเพิ่นอันนั้น เว้ยเอาซ่องเพิ่นมาใส่ซ่องเฮาซ้ำบัดนี้
เอา
เออโฆษณาให้เพิ่นบ่
เฮาก็บอกแต่เฮา บ่บอกแต่เฮา
แต่แล้วสแตกแดกตับซ่องของพ่อใหญ่อีดเพิ่น
อืม
อืมเอาอันนี้ซ่องของเฮากินบ่เหลือ กินบ่นี่หยังก็กินสิ้น
กินได้เกี้ยง
ซอยกินเกี้ยงครับซอยกินเกี้ยง
กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มอืมเนี่ย
ซอยกินเกี้ยง
แม่นอยู่
สอกินเกี้ยงกินเกลืองยังมันหลายแล้ว กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มเนี่ย
แม่นผู้เฒ่าว่ากัน
เนี่ย
ลวกเครื่องนึงได้แซ่บ
โอ้ตื่นแล้วเว้ย
ลวก
นอนหลับอยู่ข้างกันรถ หอยอ่องตอนอยู่ไหมขอว่ามันอีหยังแดดส่องกับบ่หูเมื่อไหม
ผู้ใด
บ่
นี่เด้
บ่รับจักเทียครับอาจารย์บ่รับจักเทีย
คำมองนี่ อืม
อาจารย์ไปกับหูอยู่
โอ้โหอยู่บ่นะแมงวันจ่อปากอยู่โหอยู่
บอกไปขาดพ่อ
<laughs> แมงวันจ่อปากกับอะไร ขอยไปรอหาเสียออกก็ไปจะนอนหลับอยู่หันอยู่เจ้าจะกี่ตัวข่อย
ตัวข่อยได้นะ
โอ้ยผมบ่หลับ
บ่ขมขี้โพน
บ่ขมก็ใส่บีตัวบ่
ขี้โพนขี้โพน
บ่โอ้เพียโพน
ญี่ปุ่น
เมื่อคืนผมมามาน่ะเพียหัวพุ่งโอ้ยขนาดเลย
โอ้
อันนั้น
เหนียว
ผมอำลำดีอะ
ของแท้
เหนียวเลยเมื่อคืนนี่
เป็นยางเด้อ
แม่น
ขาไม่ไม่แม่มันขึ้น
อันนี้ตัวผมนี่
เอา อันนี้น้ำเขาเจ้า
ปั้นขี้โพน
น้ำ
ปั้นออกมาดอกมาให้
เออน้ำปั้นโพนอันนี้
อ๋อเซ็ตอะไรจีล้วน
แต่ว่าก็ได้คือเก่าละเอาไปรถของพี่เอา
มาเนี่ยบ่
แล้วแล้วละ
บ่แม่น
เขาก็ใส่
บ่แม่นน้ำปันพลนี่
มันเย็นเย็นแน่แล้วล่ะใส่รถ
นะบ่แม่นน้ำปันพลอันนี้น้ำมัน นั่น
บ่ได้ขี้โพนเราก็ปั้นออกต้น
อาเพิ่นล็อกของน้ำสิงาม
แม่น
มีบ่ถาเจียวเลยบางทีแหละพี่น้อง เออบ่ถาหอดเจียวบัด
ฮะ
ลูก ลูซี่แม่บ่ถาหอดเจียวมันกินเลยแม่
อันอันนี้ยังสิจุหรือสิก้อย
โอ้โถเงือดไหลว่ะ
จุกับ จุ เอาไปลวกแล้วพ่อ
เออ
บ่ถาเจียวได้ทีมงานกำลังเฮ็ดเจียวอยู่บ่สนครับยำอย่างเดียวทั้งนั้นว่า
มันสดบ่ดิแม่นสดบ่
สดเลยครับ
แม่นบ่
สดสดเลย
มาใส่ใส่
เอาพี่เจียวพี่ลุงตู้
ตับตับตับเนี่ยตับตับ
ตับบ่มีพ่อ
พี่เจียวพี่
เอ้าคือว่าสด
ตับเบิดเลยบ่
ยังมาถามหาตับเขาเจ้าบ่ได้ตับ
มันสดจะดีบ่ล่ะนี่
กันได้ตับต้องไปซื้อประมาณสองทุ่มสามทุ่มนี่ได้แท้
แม่นบ่
อืมใหม่ๆเนี่ยเอานี่เอาผักหอมใส่บัดนี่
อื
อืมเอานี่เจียว
นั่นพ่อเจียว
ม ได้เลย
ดูเจียวนี่
อืมเอาเจ้าจะเจ้าเจ้าเจ้าจะกินคือคิวซี่เด้อ
เดี๋ยว ผ่านบ่เจ้าผ่านบ่ เอา
กินบ่มีเจียวนั่น
เอา
เปิดพุ่นน่ะเอิบ
ป้าเสียออกผู้เดียวดาบังไฟเต็มมายาเลยวะ
อืม
ไปได้ครับเจียว
อืมผ่านผ่านผ่าน
อันนี้ลูกพี่
ผ่านเนาะ
ผ่าน
ล้วนเลยพ่อ
โอเคเอาเอาดึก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 บัดนั้นบัดนี้
ครับแซ่บแซ่บแซ่บ
มันได้ซิมอยู่พอ
เอาเราซิมให้แล้ว
ซิมแล้วซิมแล้ว
แม่นบ่
เออผ่านผ่านแล้วว่าเอา เออเอาอันนี้เอาลงกลางกันเลยเอาอืมเอามาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้มักผักเอาใส่
กินกินกินโอ้ยข่อยเสียดายได้กินข้าวแล้วว่างั้นเอาเอาดึกลงเท่านั้น
เอามาสจวดได้สมาสจวดเนี่ย
เออโอ้ยบักสะจวดบ่ให้เอามาบ่ได้บ่ได้สิเดินทางห้ามเด็ดขาดบักสะจวดนี่บ่ได้
แม่นบ่
เพราะจะเดินทางแล้ว
อืมขออนุญาตขออนุญาตครับขาวๆยังไงขาวๆนี่
อืม ห้ามเด็ดขาดบักสะจวดห้ามเอาเข้ามาเด้ออืมเพราะว่าขับรถขับเรือจะน้อยเดินทางแล้วบ่ได้
ข้าวเหนียวมีบ่
อืมข้าวเหนียวพ่นคือ
มีมีมี
มีอยู่เด็กมีอยู่
อืม
เพื่อนนะเพื่อนนะ
มีน่ะกินไส้เจียวละบาดนี่เป็นจังไดกินไส้เจียวแซ่บๆเป็นยังอ่ะสิงโตบุ้ยหน้าแม่งมาคือสิงโต
เอารีวิวไปเบิ่งจะค่ำเนี่ยรีวิวไปเบิ่งจะค่ำเนี่ย
เอารีวิวหน่อยจะครับนะเอา
เอาเอากันได้ไหม
อืมเอาเอา
เอาอาจารย์อาจารย์เอาเอาแซ่บๆนะแซ่บๆนะอาจารย์แซ่บๆแซ่บๆ
เออเอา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 อืมเอา
อาจารย์ร้อยกันรีวิวน้ำได้ไหม
เออเฮือบนี่มุมกลับเลยวะ
อืมเอาดู
โอ้แน่นอนนี่ก็เอาดีเนาะ
เราจะข้ามบอลจะได้ให้นี่
ผมผมกินข้าวแล้วครับลุงตู่ขอบคุณครับเอาเสียออกมามาเออให้แต่เมียเจ้ามุมมุมอยู่ผู้เดียวไรผัวกับเมียมันมากินน้ำกันไหมเอาเงินไรอืมเอา
บอกโอ้ย
เมียโหดก็พวย
เมียโหดกว่าผัวบ่ใส่หัวเจียว
เอา
สุดยอดครับ
จอก
เรื่องกินไว้ใจอ้อนั่นเห็นบ่
ทำไมสมมติว่าสิเฮ็ดช็อตช็อตสั่นนี่คิดออกว่าเมนูอย่างเฮ็ดจังไดช็อตสั่นเฮ็ดได้บ่
นี่ได้ครับ
เอาเฮ็ดจังไดเอา
ก็ฉันนี้เนี่ยบ่ได้มัน
เอาคิดไปคิดคิด คิดได้ดูคิดได้ดูเฮ็ดจังได
ช็อตสันก็เอาให้คิวซีกับออกนี่แล้ว
อืม
เออเอาโอเคพี่น้องซอยจุนะครับนี่ทีมงาน
ป้อนบ่ อืม คิดคิดดูคิดดู
สิออกเดินทางมื้อนี้นะครับอ่าพยาบาลเพิ่นก็เลยเอาเนื้อมาจุให้ลูกน้อง
คิดบ่ออกบ่ คิดบ่ออกบ่
จวดจัดนะครับเอาพี่น้องครับซอยจุอีกแล้วมวบ
คิดสิ